ความเชื่อเหนือวิญญาณ มีดหมอหลวงพ่อเดิม อาวุธแห่งเทวาศาสตราแห่งเทวะ พระครูนิวาสธรรมขันธ์ หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ผู้ได้รับสมญานามยกย่องว่า เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว เมื่อครั้นที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ได้จัดสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่น รวมถึงพระเครื่องรางของขลังมากมายเป็นที่เลื่องชื่อ มีประสบการณ์ความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏอยู่มากมาย เครื่องรางเหล่านี้ก็มีนางกวัก ราชสีห์ตะกรุด พยันรอยเท้า มีดหมอ แหวนเป็นต้น หลังจากหลวงพ่อเดิมอุปสมบทณวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์แล้ว ก็ได้เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ณวัดหนองโพ เพื่อศึกษาเล่าเรียนตามทางพระนวกะ ท่านตั้งต้นศึกษาหาความรู้เป็นการใหญ่ รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และท่องพระคัมภีร์วินัย กับหลวงตาชม วัดหนองโพ ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม และวิชาอาคมกับนายพันชูพันธ์ ผู้ทรงวิทยาคุณของบ้านหนองโพ ภายหลังเมื่อนายพันถึงแก่กรรม ท่านก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับหลวงพ่อมีณวัดบ้านบน ตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ ยังได้ศึกษาพระธรรมวินัย และวิชาอาคมกับพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆมากมาย ความขลังของหลวงพ่อ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของหลายๆคนแล้ว แล้วก็เล่ากันต่อๆไป จนเป็นที่ประจักษ์ เมื่อสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพา ในแต่ละวัน จะมีประชาชนจำนวนมากพากันไปหาหลวงพ่อ นอกจากจะไปขอของขลังดังกล่าวแล้ว ยังพากันหาซื้อผ้าขาวผ้าแดงผืนหนึ่ง ขนาดกว้างยาวราว12 นิ้วหรือ1 ฟุต เอาน้ำหมึกไปทาฝ่าเท้าหลวงพ่อ แล้วยกขาของท่าน เอาฝ่าเท้ากดลงไปให้รอยเท้าติดบนแผ่นผ้า บางคนก็กดเอาไปรอยเท้าเดียว บางคนก็กดเอาไปทั้งสองรอย แล้วก็เอาผ้าผืนนั้น ไปเป็นผ้าประเจียดสำหรับคุ้มครองป้องกันตัว ฝ่าเท้าของหลวงพ่อ ต้องเปื้อนหมึกอยู่ตลอดทุกวัน ยันมีดหมอตำรับหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อเดิม ท่านสร้างไว้มีสองขนาด มีดหมอขนาดใหญ่ เรียกว่า มีดควานช้าง ขนาดเล็กลงมาเรียกว่า มีดหมอปากกา ใช้พกติดตัวได้ มีดหมอหลวงพ่อเดิม ว่ากันว่าเนื้อเหล็กที่นำมาใช้ตีเป็นมีดนั้น มีส่วนผสมประกอบด้วยตะปูสังขวานร ซึ่งเป็นตะปูในสมัยโบราณที่ใช้ยึดเครื่องไม้ในพระอุโบสถแทนตะปู ตะปูโลงผีที่สัปเหร่อเผาแล้วเก็บไว้ บาดแตกชำรุด และเหล็กน้ำพี นำมาเป็นส่วนผสมใช้ทำมีดหมอ สำหรับช่างที่ตีมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น เท่าที่พบ จะเป็นฝีมือของช่างฉิมช่างไข่ และช่างสอน ซึ่งแต่ละช่างจะมีเอกลักษณ์ของตัวมีดแตกต่างกันไป เมื่อช่างทำใบมีดเสร็จแล้ว ก็จะส่งต่อให้ช่างทำด้ามและฝักทำต่อ ส่วนที่เป็นตัวด้าม ถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่ จะมีด้ามเป็นงา และฝักเป็นไม้คูณ ส่วนเล่มเล็ก ก็จะมีด้ามเป็นงาและฝักเป็นงา จากนั้นก็ส่งต่อไปให้กับช่างทำเงินทำที่รัดปลอกมีด และด้ามมีด ช่างจะทำเงินทองหรือนาค ตามที่กำหนด โดยส่วนมากจะเป็นเงินเพียงอย่างเดียว เมื่อทุกอย่างเสร็จก็จะนำมาประกอบที่วัดหนองโพ โดยหลวงพ่อเดิมจะทำผงอิทธิเจเอาไว้ให้ ผสมกับเส้นเกศาของหลวงพ่อ ที่ปรงในวันขึ้น15 ค่ำ และแผ่นตะกรุด ซึ่งเป็นเงินทองนาค เป็นแผ่นเล็กๆลงอักขระ ตัดพอดีกับตัวกั้นของมีด บรรจุลงไปในด้ามมีด อุดด้วยครั่งจนแน่น หลังจากนั้นหลวงพ่อเดิมจึงนำมีดหมอไปปลุกเสกอีกทีหนึ่ง อักขระเลขยันต์ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ คาถามงคลเก้า หรือหัวใจอิติปิโส แต่หลวงพ่อเดิมท่านจะเรียกว่า คาถาพระขันเพชรสำหรับลงมีดหมอโดยเฉพาะที่อสังวิสุโลปุสะภุพะ ในขณะที่สำนักอื่นๆ จะใส่หัวใจ108ซึ่งประกอบด้วยคาถา3บทคือ คาถาพระเจ้า5พระองค์นโมพุทธายะ คาถาธาตุสี่ นะมะพะทะ และหัวใจคาถาธาตุพระกรณี หรือหัวใจพระพุทธเจ้า ที่ว่า จะภากษะ ส่วนธาตุกรณีจะใช้ว่า จะอะพะตะ พุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั้น ดีในทุกเรื่องเช่น เป็นมหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ป้องกันเขี้ยวงา ป้องกันคุณไสย การกระทำย่ำยี ป้องกันภูตผีปีศาจร้ายได้ มีผู้เคยมีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มามากมาย วิธีอาราธนามีดหมอของหลวงพ่อเดิม เวลาจะไปไหนมาไหน ให้ระลึกถึงหลวงพ่อเดิมแล้วว่า พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาบีทาวินาศสันติ หลวงพ่อเดิมมีนามว่าเดิมผู้มณี เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2403 ณ บ้านหนองโพ หลวงพ่อเดิม ได้เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม 2423 โดยมีหลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเงิน วัดพระปรางเหลือง ตำบลท่าน้ำอ้อย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล ตำบลสะทะเล เป็นพระอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พุทธสโร และท่านถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2495 รวมสิริอายุ 91 ปี พรรษาที่ 71 ในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ มีมหรสพทุกชนิด ที่ลูกศิษย์ลูกหาพากันมาแสดง เพื่อเป็นการไว้อาลัยหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไฟพระราชทานมาถึงแล้ว ประธานในพิธีได้จุดไฟพระราชทาน ต่อจากนั้น ก็เป็นขบวนของชาวบ้านร้านตลาด ตั้งแต่บ่ายยันค่ำ คนไม่ลดน้อยลงไปเลย ใส่ไฟแล้วก็ไม่ไปไหน คงซุ่มอยู่แถวนั้น ไฟพระราชทานได้เผาสรีระของหลวงพ่อมอดไหม้ไปแล้ว ท่ามกลางฝนที่โปรยปรายลงมา เป็นละอองเบาๆ ก่อความเย็นให้แก่ผู้คนที่เบียดเสียดยัดเยียดกัน กรรมการวัดได้ขึ้นเก็บอัฐิ และเถ้าอังคารส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์ เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านหนองโพ และผู้ได้มาเยี่ยมเยือนในภายหลัง เมื่อคณะกรรมการเก็บอัฐิแล้ว ไฟยังไม่ทันจะหายร้อน บรรดาชาวบ้านและผู้เคารพนับถือ ต่างก็เฮโลโลกันขึ้นไปบนเมรุ เบียดเสียดยัดเยียดกันเหยียบกันล้มคว่ำขมำหงาย เพื่อแย่งชิงอัฐิของหลวงพ่อเดิมนำกลับไปสักการะบูชา ที่แข็งแรงก็ไปถึงก่อน ก็จะได้อัฐิไป ที่มาทีหลังหรือว่าเข้าไม่ถึง ก็ได้เถ้าอังคารตามแต่จะเก็บได้ หลังจากคลื่นฝูงชนซาลงไปแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอัฐิ หรือเถ้าอังคารของหลวงพ่อเดิม ติดเมรุอยู่เลยแม้แต่น้อย เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า ทั้งที่ไฟบนเมรุยังร้อนอยู่ แต่คนที่แย่งชิงกันนั้น ไม่มีใครมือพองเพราะว่าความร้อนของเมรุแม้แต่น้อยเลย ทุกวันนี้ ชาวนครสวรรค์ทุกคน ยังเคารพ ให้ความนับถือหลวงพ่ออยู่เสมอ โดยเฉพาะทางวัดหนองโพ ได้สร้างมณฑป ที่ประดิษฐานรูปหล่อโลหะของหลวงพ่อ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม ขนาดเท่าองค์จริง ทั้งนี้หลวงพ่อเดิมท่านหล่อสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2482 ตั้งประดิษฐานอยู่ที่มณฑป ซึ่งมีประชาชนมากราบนมัสการทุกวันไม่ได้ขาด และทางวัดหนองโพ ได้จัดงานทำบุญประจำปีปิดทอง ไหว้พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม ในวันขึ้น13ค่ำเดือน3ของทุกปี เหตุที่มีดหมอหลวงพ่อเดิม ว่ากันว่าเนื้อเหล็กที่นำมาใช้ตีเป็นมีดนั้น จะมีส่วนผสมประกอบด้วยตะปูสังขวานร ซึ่งเป็นตะปูในสมัยโบราณ ที่ใช้ยึดเครื่องไม้ในพระอุโบสถแทนตะปู ตะปูโลงผีที่สัปเหร่อเผาแล้วเก็บไว้ บาดแตกชำรุด และเหล็กน้ำผี นำมาเป็นส่วนผสมใช้ทำมีดหมอ จากประสบการณ์ในวงการพระเครื่อง บรรดานักเลงพระที่มีอายุกว่า70ปี2คน ที่รู้วิธีการใช้ที่ตรงกัน กำกับด้วยคาถาหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน อยากจะมีเอาไว้เก็บเป็นสมบัติของตัวเอง แต่ในขณะนี้ ราคาของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น จัดว่ามีราคาที่สูงมาก แต่พุทธคุณของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น นับได้ว่า สมควรแก่ราคาเป็นอย่างยิ่ง ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ